เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้ สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำ จากหนึ่งในอีกหลายพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร ได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทย เพื่อนำไปใช้เป็นปรัชญาชี้แนวทางการดำรงชีวิต โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด บริหารงานโดยนายวัฒนา พลอาสา ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทมาเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมต่างๆในสถานศึกษา โดยเฉพาะกิจกรรมในโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการดำเนินการตามนโยบาย 2. ด้านบุคลากร และ 3. ด้านการดำเนินการเพื่อการบริโภคในครัวเรือนหรือด้านนักเรียน ดังต่อไปนี้ 1. ด้านนโยบาย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด ได้จัดทำโครงการและมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การดำเนินงานประชาสัมพันธ์โครงการทั้งในโรงเรียนและชุมชนได้รับทราบ รวมถึงการประชุมคณะครู นักเรียน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และมีการจัดทำแปลงสาธิตเกษตรผสมผสาน แปลงเกษตรที่โรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหารจำนวน 3 คน ข้าราชการครูจำนวน 38 คน บุคลากรจำนวน 16 คน รวมถึงนักเรียนจำนวน 822 คน โดยมีตัวแทนหมู่บ้านจำนวน 35 คน ซึ่งมีส่วนร่วมในกิจกรรมร้อยละ 100 2. ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีการประชุมชี้แจงนโยบาย ปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ในการขับเคลื่อนโครงการ เป็นแบบอย่างในการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติจริง รวมถึงมีการนิเทศติดตาม และให้กำลังใจแก่ครูและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ครูมีการบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมถึงเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนในการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผลและให้คำปรึกษา ข้อเสนอแนะแก่นักเรียน โดยการลงพื้นที่ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในทุกหมู่บ้าน 3. ด้านการดำเนินการเพื่อการบริโภคในครัวเรือนหรือด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ดทุกคน ได้เข้าร่วมโครงการโดยการปลูกผักอย่างน้อย 5 ชนิดในรูปแบบต่างๆ และเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคอย่างน้อย 2 ชนิด มีการผลิตเพื่อบริโภค การแปรรูปผลิตภัณฑ์ โดยบางส่วนมีการจัดจำหน่ายและจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งนับได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และยังเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวอีกทางหนึ่ง จากการดำเนินการโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียงในปีที่ 2 นี้ เป็นการดำเนินกิจกรรมในโครงการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการนำนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สู่การปฏิบัติในระดับโรงเรียนและชุมชน ส่งผลให้เกิดผลดีนานับประการ และสิ่งสำคัญคือ ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียน เป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด รู้กินรู้จ่าย รู้จักการทำงาน และการเลี้ยงชีพ จากพื้นฐานชีวิตง่ายๆ ที่พึ่งพาตนเองได้ รู้จักการให้และการแบ่งปัน และน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติในชีวิตของตนเองและครอบครัวอย่างแท้จริง
เตรียมอุดม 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 กินอยู่คือขอหยิบถือขึ้นมาเว้า ให้หมู่เจ้าได้ฟังบ่กังขา ทั้งหมากไม้ข้าวไก่และเนื้อปลา กินเป็นยาบำรุงชีพให้ยั่งยืน เมืองไทยนี้มีหลายอุดมคัก ทั้งพืชผักแนวกินบ่ขัดขืน อีกฟากฟ้าโลกกว้างไม่ยั่งยืน ทั้งขมขื่นเกินกล้ำ ย้ำขาดแคลน เตรียมอุดม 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 โอ้น้อพี่น้องเอ้ย เฮามาพากันสร้างสุขภาพให้แข็งแรง หมากไม้แป้งผักแบ่งปันเป็นสัดส่วน บริโภคให้ครบถ้วน มวลหมู่เจ้าสิแข็งแรง เตรียมอุดม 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 เตรียมพัฒน์ร้อยเอ็ดเขตถิ่นอีสาน ร่วมส่งเสริมเสริมงานให้ก้าวไกล รณรงค์สร้างสรรค์ร่วมใจ สุขภาพยิ่งใหญ่ใส่ใจการรับประทาน โภชนามีผลช่วยเติบใหญ่ เนื้อนมไข่ช่วยได้มากมายแสน ช่วยกันคิดพัฒนาอย่าขาดแคลน คนทั่วแคว้นรอคอย ซอยนำพา เตรียมอุดม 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 เตรียมอุดม